สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชัยยันเจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ โดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ และเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้กับท่านผู้ชมนะครับ รายการตอนที่แล้วของรายการนะครับ ก็ได้มีการนำเสนอองค์กรที่ดูแลคนพิเศษ หรือผู้ที่บกพร่องทางสติปัญญานะครับก็คือ Special Olympics Thailand นะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับ รายการของเราก็ได้รับเกียรติจากคุณรัชนีวรรณ บุญกูลนะครับ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่ง National Director of Special Olympics Thailand และท่านก็เป็นนักกีฬา ว่ายน้ำเหรียญทองเอเชียนเกม 1978 หรือนับว่าเป็นนักกีฬาที่ได้รับเหรียญทองคนแรกของประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านก็จะมาพูดเจาะลึกถึงบทบาทของ Special Olympics Thailand ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขออนุญาตเรียกคุณหนุ่ยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ซึ่งคุณหนุ่ยก็ได้ผมได้ติดตามผลงานคุณหนุ่ยมาตลอดเลย มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันในบางช่วงเวลาเนี่ย คุณหนุ่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ทำงานเพื่อ Special Olympics Thailand มาแบบเต็มตัวเลยนะครับ คุณหนุ่ยครับ
ค่ะหนุ่ยก็ทำมาตั้งเกือบ30 ปีแล้วค่ะค่ะ
ใช่ครับอย่างที่ได้เรียนว่าองค์กรนี้เกิดขึ้น เกิน 3 ทศวรรษแล้วนะครับตอนนี้อยากเรียนสอบถามคุณหนุ่ยนิดนึงเนื่องจากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรดลิศใจสูตรนะครับซึ่งท่านเป็นประธาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Special Olympics Thailand เนี่ยได้มาพูดคุยถึงบทบาทของ Special Olympics Thailand ในบางส่วนแต่นี้อยากจะเรียนสอบถามคุณหนึ่งในเมื่อวันนี้คุณหนุ่ยเป็นผู้เป็น director เลยที่เข้ามาบริหารองค์กรนี้เลยเนี่ยตอนนี้บทบาทอะไรที่จะเสริมต่อครับของ Special Olympics Thailand ครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็อยากจะ ทั้งเสริมแล้วก็เท้าความนิดนึงนะคะก็คือ
ครับ
Special Olympics ประเทศไทยเนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งซึ่งเป็น สมาชิก ของ Special Olympics International นะคะ
ครับ
ซึ่งมีอยู่ประมาณ 190 ประเทศด้วยกันนะคะในรอบโลกก็คือต้องถือว่าเป็นองค์กรที่มีสมาชิกค่อนข้างเยอะนะคะ
190ประเทศเลย ครับ
ในส่วนของประเทศไทยนั้นเนี่ย เราก็รับนโยบายนะคะ
ครับ
ของการที่จะใช้กีฬาเนี่ยเป็นสื่อ
ครับ
หรือเป็นเครื่องมือในการที่จะพัฒนาผู้ที่พิการทางสติปัญญา
ครับ
ซึ่งในส่วนของ Special Olympics แล้วเนี่ยตั้งนิยามว่าผู้ที่พิการทางสติปัญญาที่ มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเล่นกีฬาของ Special Olympics เนี่ยจะต้องมี IQ ต่ำกว่า 85 ลงไป
ต่ำกว่านะครับ
ต่ำกว่า 85 ลงไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ การที่เราใช้กีฬาเนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะก็เพราะว่า คนที่พิการทางสติปัญญาส่วนใหญ่เนี่ยก็ มีสุขภาพที่อาจจะบกพร่อง
ตามไปด้วย
นะคะ ไปด้วย มีความเข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ยน้อยกว่าคนทั่วๆไป โอกาสที่เขาจะเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
หรือเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยไปแล้ว
ง่ายกว่า
โอกาสที่เขาจะบอกหรือสื่อสารให้เรารับทราบเนี่ยทันการก็อาจจะไม่ดีกว่าจะรู้ก็สายไปแล้วหรืออาจจะเป็นมากเนี่ยนะคะดังนั้นการที่เขามีสุขภาพที่ดีนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งแต่กีฬาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของสุขภาพเพียงอย่างเดียวค่ะ
อืม ครับ ครับ
ดร.แอกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องของสังคมเพราะว่าการที่เราจะเล่นกีฬาเนี่ยเราต้องเล่นด้วยกันเราต้องเล่นกับคนอื่นเราต้องปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นในทุกสถานการณ์เราต้องเล่นเป็นทีม
ครับ อะฮะ อืมนี่ไม่ นี่เหมือนจุดเริ่มต้นที่เขาอยู่กับสังคมได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่ากีฬาเนี่ยมีกติกามันไม่ใช่เป็นการทำอะไรได้ตามอำเภอใจถูกไหมคะ
อืม
การที่เขาเล่นกีฬาแล้วก็ปฏิบัติตามกติกาของกีฬานะคะก็หมายถึงว่าเขาเรียนรู้ว่าในสังคมทุกวันนี้เราก็มีกติกาเหมือนกันที่เราเวลาเราจะเข้าสังคมหรือเราจะทำงานกับผู้อื่นเนี่ยเราจะต้องมีกติกานะคะ
ครับ ก็มีกติกา อืมครับ อืม อืม
จุดนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ โครงการนี้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีกิจกรรมค่อนข้างมากนะคะหลักๆใหญ่ๆเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเรามีทั้งการจัดการฝึกซ้อมจัดค่ายฝึกซ้อมจัดการแข่งขันนะคะแล้วก็
ครับ ครับ อือฮึ นี่ของประเทศไทยใช่ไหมครับคุณหนุ่ยครับ
นี่ของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราจัดการแข่งขันในทุกระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับอยู่ที่ในโรงเรียนหรืออยู่ในจังหวัดหรืออยู่ในภูมิภาคจนกระทั่งเราเองก็มีการจัดการแข่งขันในภาคพื้น
ครับ ครับ
อาเซียนนะคะแล้วก็เอเชียแปซิฟิกด้วย
อืมก็คือรวม รวมประเทศที่อยู่ในอาเซียน
ใช่ค่ะเราเป็นเจ้าภาพนะคะโดยร่วมงานกับทางสมาคมกีฬาอื่นๆนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยบทบาทของทางสมาคมเองก็จะต้องคัดเลือกนักกีฬาเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันในกีฬาระดับสากลด้วยของ
ครับ ครับ
Special Olympics นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนของกีฬาซึ่งจริงๆก็คือหัวใจหลักของเรา
อืมครับ ครับ
แต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าในส่วนของสุขภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญถ้านักกีฬาของเราเนี่ย เล่นกีฬาไปแต่ว่าหูไม่ได้ยินนะคะหรืออาจจะสายตาไม่ดีนะคะหนูเคยเจอครั้งหนึ่งนะคะเราพานักกีฬาไปแข่งฟุตบอลเนี่ยแล้วก็เราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เนี่ยยิงประตูนะคะตลอดเวลาเนี่ยเฉียงไปตลอดเวลานะคะ
เออ
เอ๊ะเพราะอะไร
อ๋อนี่ไปดู
ปรากฏว่าไปเช็คดูเนี่ยนะคะเขาอะสายตาเอียงแล้วเขาก็สายตาเอียงมาทั้งชีวิตนะคะแต่เขาก็ไม่เคยไปตรวจสายตาเพราะว่าถ้าไปตรวจสายตาอย่างทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะต้องไปอ่าน1
อืม อ๋อ
2 3 A B C D ซึ่งเขาก็อ่านไม่ค่อยออกใช่ไหมคะก็เป็นที่มาของการที่มีโครงการนักกีฬาสุขภาพดีหรือ
ใช่ๆอ่านตัวเลขอ่านบอร์ด ครับ
Healthy Athlete ซึ่งก็ถือว่า
อื ม
คนพิการทางสติปัญญาส่วนใหญ่เนี่ยน้อยนักที่จะไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงการตรวจสุขภาพนะคะ
เดี๋ยวนะครับคุณหนุ่ยขอเสริมนิดนึงนะ ขอชมเลยนะครับคุณหนุ่ยว่าอันนี้ดีมากเลยคือปกติโค้ชเนี่ยเขาฝึกนักกีฬาฝึกก็จะดูแค่ผลสัมฤทธิ์ออกมาเป็นยังไง แต่นี่เข้าไปมอนิเตอร์ด้วยว่าเอ๊ะทำไมสิ่งที่ผลออกมาเนี่ยมันผิดพลาดอะไร อย่างเมื่อกี้คุณหนุ่ยยกตัวอย่างสายตาเอียงเนี่ย เอ๊ะทำไมมันยิงพลาดอันนี้ดีมากเลยครับคุณหนุ่ย
ใช่ใช่ค่ะแล้วแม้กระทั่งคุณหมอที่เป็นนักทัศนมาตรศาสตร์ที่มาเป็นอาสาสมัครเป็นหมออาสาของเรานะคะก็บอกเลยบอกแบบว่า
นะครับ ครับ
โอ้โหถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็ไม่ทนขนาดนี้แล้วแต่เพราะว่านักกีฬาเราเป็นนักกีฬาที่มีเชาวน์ปัญญาที่ต่ำเขาไม่ทราบไงคะไอการที่เขาเดินชนประตูหรือเขาทำอะไรผิดพลาดคนก็มักจะบอกว่าเพราะเธอซุ่มซ่ามเธอเซ่อเธอไม่ฉลาดเธอถึงเป็นอย่างนี้
ใช่ ครับ อืมอืม จึงโทษเขาไม่ได้
ใช่ดังนั้นเขาไม่ทราบบางคนนี่หูไม่ได้ยินเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงฟังอะไรไม่ได้หรือเขาเข้าใจผิดนะคะก็มันก็เป็นสิ่งที่เราได้ค้นพบแล้วก็มีคุณหมออาสาเนี่ยเข้ามาช่วย
อืมอืมอืมครับ
ดำเนินกิจกรรมนี้นะคะอยู่ในประเทศไทยแล้วเราก็ได้ขยายไปถึงกิจกรรมที่อยู่ในชุมชนซึ่งดร.นฤทธิ์ได้กล่าวไปเมื่อครั้งที่แล้วว่าเราได้รับทุนจากคลินตันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้กระจายทั่วไปตอนนี้ก็ไปถึงเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยเราทำ
อ๋อคือในประเทศไทยทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยจุดหนึ่งที่เราคิดว่ายังมีความสำคัญมากเลยก็คือ จุดเริ่มต้นนะคะ early intervention หรือการเข้าถึงแต่เริ่มแรกเหมือนกับทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
ดร.แอร์ถ้าเราเริ่มแต่เริ่มแรก
อืม
เริ่มต้นด้วยดีก้าวแรกก้าวได้ถูกก้าวต่อไปมันก็จะไปได้นะคะทางนั้นเนี่ยโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่ใหญ่สำหรับเรานี่ก็คือโครงการกีฬาอนุชน
ก็ถูกต้องหมด ครับ ครับ
ซึ่งเป็นโครงการสำหรับเด็กวัย 2-7 ปีเป็นการเข้าถึงเพื่อให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการปรับตัว
นี่คือคนพิเศษนะคุณหนุ่ยเรียกคนพิเศษ
ใช่ค่ะมีคนพิเศษแต่โครงการนี้ก็พิเศษมากกว่านั้นก็คือว่าเป็นโครงการที่เราพยายามที่จะแนะนำการอยู่ร่วมกันตั้งแต่ตอนเล็กๆก็คือเราจะเปิดให้กับเด็กที่มีความพิการทางสติปัญญากับเด็กที่ไม่มีความพิการทางสติปัญญาได้มาเล่นด้วยกัน
อ๋อ อ่าฮะ
ดร. แอคิดดูสิคะเด็กๆเนี่ยเวลาเขาเล่นด้วยกันเนี่ยเขาเล่นด้วยกันอย่างธรรมชาติเขาไม่ได้ไปเลือกว่าฉันจะเล่นกับใครยังไงบ้างขอให้เขาเล่นสนุกแล้วมีผู้ใหญ่ที่คอยดูแลเขาแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาก็คือนอกจากเด็กๆจะเล่นด้วยกันอย่างธรรมชาติแล้วนะคะแล้วก็เป็นการเหมือนกับว่า
ธรรมชาติ อืม ครับ ครับ
break barrier ทั้งหมดเลยนะคะแต่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองครอบครัวเนี่ยนั่งคุยกันคุณแม่ของคนที่เด็กที่อาจจะ
ครับ
มีสติปัญญาที่ดีนะคะก็บอกว่าโหชีวิตฉันนั้นมันยุ่งจริงๆเลยนะฉันต้องทำมาหาเลี้ยงแล้วก็ลูกฉันก็ซนมากแต่พอไปคุยกับคุณแม่ที่ลูกเขาเป็นผู้ที่พิการทางสติปัญญาเนี่ยเขากลับได้เขาเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหใช่โอ้โหเราทึ่งเขามากเลยนะเขาใช่แล้วเราก็มีอะไรที่เราอยากจะช่วยเขาบ้างนะคะก็เป็นการที่จะทำให้สังคมเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็อยู่ร่วมกันได้แล้วก็เด็กก็เริ่มเรียนรู้ว่า
นิ่งขึ้น ต้องนิ่งขึ้นแล้ว เรา เราดีกับเขาด้วยอืม อืม อยู่ด้วยกันได้อืม
ในสังคมเนี่ยเรามีความแตกต่างนะคะแต่ความแตกต่างก็ไม่ได้เป็น
อืม
จุดที่ขวางกั้นความเข้าใจอันดีถูกไหมคะเราสามารถ
ที่จะมาเป็นเพื่อนกันเลยอยู่ด้วยกัน
ใช่เราก็เป็นเพื่อนกันได้เราจะไม่เหมือนกันก็ดีแล้วล่ะที่เราไม่เหมือนกันไม่งั้นเราก็เบื่อสิถ้าเราเหมือนกันมากใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เบื่อเออนะครับครับ
อันนี้ก็เป็นโครงการใหญ่ซึ่งเราก็ใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทุนสนับสนุนจากอีเกียมูลนิธิอีเกียนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะขยายผลไปได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลายๆอย่างแล้วก็แน่นอนที่สุดเลยในการดำเนินโครงการของเราเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เราต้องมีการอบรมผู้ฝึกสอน เพราะผู้ฝึกสอนเนี่ยถ้าครูดีนะคะครูก็สามารถที่จะใช่สร้างลูกศิษย์ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ
นักเรียนก็ดีด้วย ครับ
แล้วก็แน่นอนที่สุดเลยเรา
ครูต้องอดทนด้วยใช่ไหมคุณหนุ่ย
ครูนี่เป็น บุคคลที่เป็นปูชนียสถานที่แบบว่าท่าน
เสียสละ เสียสละ ใช่
ใช่เพราะว่าการเป็นครูของคนพิการทางสติปัญญานะคะ
จะต่างกับคนธรรมดานะ
ดรแอคือหนึ่งต้องใช้ความอดทนแต่สองก็คือว่า เราอาจจะไม่ได้เห็นความสำเร็จของลูกศิษย์ของเราเหมือนกับทุกๆคนใช่ไหมคะ
ในเร็ววัน เออครับต้องอาศัยเวลา
ใช่ค่ะแต่ว่าแม้อาศัยเวลาก็ไม่ใช่ทุกคนจะสำเร็จถูกไหมคะค่ะดังนั้นครูนี่จะต้องมีความเป็นจิตสำนึกของความเป็นครูนี่สูงมาก
ครับ ถูกต้องครับ อืมอืม
แล้วก็ ทุกคนที่รู้จักนะคะครูในการศึกษาพิเศษทุกคนเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่เราก็ชื่นชมนะคะว่าท่าน
ครับ
ช่างอดทนอย่างเราก็คงอดทนสู้ท่านไม่ได้อะไรประมาณนี้ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ
อืม <laughs> ครับ ครับ โอ้นี่สุดยอดเลยนะครับคุณหนุ่ยแต่นี้เนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยคุณหนุ่ยกับทาง Director National Director of Special Olympics Thailand ก็ได้บอกแล้วนะครับว่าวันนี้ ที่ใช้กีฬาเป็นเครื่องมือเนี่ย ด้วยวัตถุประสงค์หลัก2อย่าง 1 ให้เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่ากีฬาเนี่ยมันเล่นกันหลายคนแต่ที่สำคัญการอยู่ร่วมกันอยู่ภายใต้กฎกติกาเหมือนกับพวกเราทุกคนปกติอยู่ในสังคมก็ต้องมีกฎกติกางั้นเราก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้นี่นะครับนี่คือเป็นคอนเซปต์หลักเลยแต่นี้พอมันมีอีกตั้งหลายโครงการ ที่คุณหนุ่ยอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับนอกเหนือจากโครงการพวกนี้ไม่ว่าจะดูแลสุขภาพเอ่ยนะครับหรือโครงการฝึก
ค่ะ ค่ะ
คุณครูที่จะไปฝึกน้องๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็มีอีกโครงการหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโครงการที่อาจจะว่าเป็นกระบอกเสียงของ Special Olympics นะคะก็คือโครงการ
ครับ
การพัฒนานักกีฬาให้เป็นผู้นำนะคะเราเรียกว่า Athlete Leadership Program นะคะ
อื ม อา
ก็คือว่านักกีฬาของเราเนี่ยผ่านการเป็นนักกีฬาใน Special Olympics มาแล้วเนี่ยก็มีประสบการณ์แล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
อาครับครับ
เพิ่มขึ้นนะคะพอจากประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นประโยชน์สำหรับนักกีฬาที่สามารถสื่อสารได้นะคะเราก็จะฝึกเขาให้เขาเข้าใจว่าโครงสร้างของ Special Olympics ประเทศไทยเป็นยังไงนะคะแล้วตัวเขาเนี่ยในการสื่อสารเนี่ยมีเทคนิคยังไงในการสื่อสารเพราะเราอยากให้เขาเนี่ยสามารถสื่อสารเรื่องราวของเขาโดยตรงไม่ต้องมาผ่านพวกเรา
อืม อืม อา
นะคะแล้วก็อยากให้เขาสื่อสารกับทุกๆท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้สนับสนุนหรือเป็นอาสาสมัครเนี่ยนะคะเราก็มีโครงการอันนี้เกิดขึ้นซึ่งนักกีฬาของเราเนี่ยก็ต้องถือว่าพิเศษนะคะดร.แอว่า
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ในสมาคมกีฬาเนี่ยเรามีนักกีฬาเป็นกรรมการของกรรมการอำนวยการนะคะ
อา
ค่ะเป็นผู้แทนอยู่ในคณะกรรมการอำนวยการสามารถที่จะ
ครับ
แสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่เรามีการประชุมหรือมีการ พิจารณาเกี่ยวกับโครงการต่างๆให้กับนักกีฬานะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีอีกคณะกรรมการหนึ่งซึ่งเป็นคณะกรรมการนักกีฬาเราเรียกว่า
ครับ อือฮึครับ
Athlete Input Council นะคะซึ่งเราก็ตั้งขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นการรวม นักกีฬาผู้นำจากสถานที่ต่างๆเนี่ยมารวมเป็นอนุกรรมการเพื่อให้เขาได้ถกถึงปัญหาแล้วก็ความต้องการของนักกีฬาคนอื่นๆนะคะ
อืม อาๆครับ อ๋อนี่ลึกลึกลึกลงไปเลยถึงเป้าหมายเลย
ลึกลงไปเลย ใช่ค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เรามีการจัดการแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นกีฬาแห่งชาติหรืออะไรเราจะมีคณะกรรมการที่มีนักกีฬาผู้นำเนี่ยอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
เป็นอาสาสมัครด้วยแล้วทำงานคู่กับอาสาสมัครที่เป็นบุคคลทั่วๆไปอาจจะเป็นนิสิตนักศึกษาหรือเป็นบุคลากรมาจากทางบริษัทต่างๆเนี่ยก็ทำให้อาสาสมัครของเราก็รู้จักว่านักกีฬาของเราก็มีศักยภาพนะคะแล้วหลายคนก็จะชมว่านักกีฬาของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากเนื่องจากว่าเขาก็เติบโตมาจาก
ครับ ทั่วไปอา ครับ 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 อืม
Special Olympics เขาก็รู้ถึงระบบ Special Olympics แล้วเขาก็สามารถที่จะทำงานได้หลายอย่างแม้กระทั่งพานักกีฬาอื่นๆเนี่ยไปให้คุณหมอตรวจสุขภาพ
ครับ ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราพาเข้าไปนักกีฬาก็อาจจะไม่ค่อยไว้ใจเราเท่าไหร่เพราะว่าเราก็จะใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นพี่เนี่ยที่เขาผ่านมาแล้วก็บอกว่าไม่เจ็บหรอกไม่เป็นไรเขาก็จะเชื่อแล้วเขาก็จะ
อะฮะ ใช่ครับธรรมชาติ อื ม เชื่อเขาก็อืมร่วมที่จะตรวจสุขภาพตัวเอง
สบายใจที่จะไปใช่ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยโครงการของเราเนี่ยทุกๆโครงการเราจะมีนักกีฬาผู้นำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแล้วก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญและทุกครั้งที่มีพิธีเปิดเป็นพิธีการหรือมีการแถลงข่าวนะคะหรือมีการขอบคุณผู้สนับสนุนเนี่ยนักกีฬาผู้นำของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทั้งหมดในนั้น
อืม ครับ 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 ใช่ เห็นแล้วครับเห็นเยอะเลยแม้กระทั่งตอนไป World Games ด้วย
อืม
มีโอกาสได้ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีขอพร
ค่ะ
นะครับท่านก็ให้โอกาสได้อะไรอย่างดีมาก
อืม ค่ะ
แต่นี้ แน่นอนครับวันนี้เองเนี่ย มาถึงวัยเนี่ยผมว่าทุกองค์กรนะคุณหนุ่ยนะครับต้องเจอวิกฤตโควิด
อืม
ทีนี้ในแง่ของ Special Olympics Thailand เนี่ยวันนี้ในเมื่อวิกฤตโควิดเนี่ยมันกระทบยังไงบ้างครับ
คือวิกฤตโควิดเนี่ย กลุ่มที่เป็นผู้พิการทางสติปัญญานะคะเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มเสี่ยงที่สุดเพราะว่ามันต้อง Social Distancing
ค่ะ ค่ะกลุ่มนี้เป็นเพราะว่าหนึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือ ภูมิต้านทานเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนกับทุกๆคนนะคะโอกาสที่จะติดเชื้อก็มีง่าย
ครับ ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือความไม่รู้ไม่เข้าใจการที่เขาสื่อสารไม่ได้เนี่ยมันเป็นข้อจำกัดในการที่เขาจะบอกให้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเขาจะเข้าใจว่าเขาควรจะต้องทำยังไงนะคะเราก็ต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยในปีนี้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะให้เขาเนี่ยได้มารวมกันเพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาหรือ
อืม ครับ ครับ อืม
มานอนพักด้วยกันเดินทางด้วยกันทานข้าวด้วยกันใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าทุกคนก็จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็พอโรงเรียนเปิดเมื่อเดือนกรกฎานะคะก็เราก็สามารถที่จะให้
เหมือนอดีตที่ผ่านมา
พบว่านักกีฬากลุ่มหนึ่งนะคะนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถนี้ก็สามารถกลับเข้ามาอยู่ในโรงเรียนได้แต่ก็หลายคนก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะคะเพราะผู้ปกครองเขาก็ไม่ค่อยสบายใจไม่อยากให้เขาเดินทางเพราะฉะนั้นด้วยวิกฤตแบบนี้เนี่ยเราก็เลยพบว่าเราไม่สามารถที่จะจัดทุกอย่างตามที่เราเคยจัดมาได้ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะต้องมีการเจอกันพบกันอยู่ร่วมกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ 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 อา อืม ใช่
ก็เป็นสิ่งที่ ยากลำบากมากขึ้นสำหรับคนพิการทางสติปัญญา เพราะว่าโดยชีวิตปกติแล้วเนี่ยเขาก็แทบจะถูกแยกออกจากสังคมถูกไหมคะ
ยากลำบากอยู่แล้ว ครับ
ตอนนี้ก็กลายว่าเขาถูกแยกออกจากสังคมค่อนข้างที่จะเยอะด้วยใช่ค่ะค่ะ
เยอะขึ้นนะ แต่ก็นับว่าเป็นผลดีจากความร่วมมือของทุกฝ่ายโดยเฉพาะของ Special Olympics Thailand นะครับที่ว่าวันนี้เองตัวเลขของคนพิเศษเหล่านี้ยังไม่มีใครติดเชื้อโควิด
ใช่ค่ะ
-19 เลยนะครับถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีโดยการเข้าไปควบคุมของ
ใช่
Special Olympics Thailand นะครับแต่นี้ในเมื่อพอกีฬามาโดนกระทบที่จะมาเล่นร่วมกันไม่ได้อะไรไม่ได้ครับคุณหนุ่ย นะครับเนื่องจากว่าด้วยภายใต้มาตรการของ Social Distancing เนี่ยวันนี้ในการปรับเปลี่ยนการเล่นกีฬาใน Special Olympics Thailand เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เราเองก็เลยคิดว่า ในยุคนี้นะคะ ในยุคโควิดเนี่ยเห็นเขาก็มีการใช้สื่อดิจิทัลค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีการทำ survey กลับไปนะคะเราก็มีการสอบถามกลับไป
ครับ
เราพบว่านะคะ นักกีฬา Special Olympics หรือผู้พิการทางสติปัญญาเนี่ยที่อยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
มีแค่ 10% เท่านั้นที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ
แค่ 10%เองนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า Special Olympics ประเทศไทยเราดูแลทั้งประเทศนะคะเราดูแลทั้งประเทศไม่ได้ดูแลเฉพาะอยู่ในกรุงนะคะ
จากนักกีฬา 20,000 กว่าคน นะครับ ครับ ใช่ใช่
เราอยู่ทั้งชนบททั้งอะไรนะคะ
ครับไทยแลนด์ ทั้งประเทศ
นอกจากนั้นเราพบว่าเด็กปัจจุบันนะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการหรือไม่พิการนะคะ แต่สถานการณ์ปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ยนะคะ เด็กเนี่ยมักจะอยู่กับไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ต้องไปทำงาน เด็กมักจะอยู่กับปู่ย่าตายาย
ครับ
นะคะ และปู่ย่าตายายที่อยู่ในชนบท ท่านก็ไม่มีสมาร์ทโฟนเหมือนกัน ท่านใช้
อืม
โทรศัพท์แบบรุ่นเก่านะคะ
เรื่องข่าว
ดังนั้นการที่เราจะส่งสารส่งอะไรไปในวิธีการแบบดิจิทัลแบบนี้หรือเป็นออนไลน์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่
คือเมื่อโลกของเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีผลกับกลุ่มนี้น้อยลง
ค่ะ แต่โชคดีที่เราสามารถพึ่งพาคุณครูนะคะที่อยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหรือโรงเรียนการศึกษาพิเศษ
ครับ อืม
แล้วครูเนี่ยก็สามารถที่จะนำ ข้อมูลต่างๆเนี่ยไปให้ได้ทีนี้
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนนะคะจากการที่เราไม่สามารถที่จะมีการจัดการแข่งขันมารวมตัวกัน เราก็เลยมีการจัดการแข่งขันเป็น virtual games นะคะเป็นการเล่นกีฬาแบบเสมือนจริงนะคะ
อืมฮึ
โดยที่เราก็เซตกีฬาเนี่ยมีกรีฑาฟุตบอล บอชชี่ table tennis แบดมินตัน มีแอโรบิก แล้วก็มีทักษะกลไกสำหรับผู้พิการที่มีความรุนแรงนะคะอันนี้เราก็ให้คุณครูหรือโค้ชเขาเนี่ยที่อยู่ในแต่ละพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
ให้เขาเล่นกีฬา โดยที่เป็นการเล่นกีฬาแบบบุคคล ทักษะบุคคลอย่างเช่น การเดาะบอล การเลี้ยงลูกนะคะ การส่งลูกนะคะการยืนกระโดดไกลอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วก็เขาก็จะส่งผล
ครับ
แล้วก็ส่งคลิปนะคะกลับมาแล้วเราก็มาจัดผลจัดคลิปอะไรพวกนี้
อืม อ๋อ
เรามารวบรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
โทษนะคุณหนุ่ยเนี่ยคุณหนุ่ยกำลังอธิบายเนี่ยเหมือนที่ประกอบภาพให้กับท่านผู้ชม
ใช่ใช่คนนี้เก่งมากเลย ก็สามารถเดาะลูกบอลได้ 37 ครั้ง
อืม
แล้วเราก็มีสกอร์มีคะแนนแล้วเราก็จะมาทำ ranking นะคะแล้วเราก็จัดมาเป็น
อ๋อครับ อาครับ
divisioning นะคะ
นี่คือเขาเล่นด้วยตัวเขาเองแหละ
เล่นได้ตัวเขาเอง
ฝึก
เพราะว่าอันนี้เป็น
ฝึกด้วยตัวเขาเอง
social distancing ถูกไหมคะ
ครับห้ามร่วมกับผู้อื่น
เราทำตามกติกาของ
ของรัฐบาลครับ
ทางราชการ <laughs> ใช่ใช่
ครับแล้วไงต่อครับ
ทีนี้ พอเขาส่งผลเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ ติดต่อกับ กรรมการอาสาสมัครของเราเขาจะได้ไม่ลืมเรานะคะกรรมการอาสาสมัครในแต่ละชนิดกีฬาเนี่ยเขาก็จะมาเป็นกรรมการผู้ตัดสินโดยการที่มาดูคลิปเหล่านี้นะคะแล้วก็มีการ
อืม
verify ว่าเขาทำถูกต้องไหมเขาเหยียบเส้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
อาๆครับๆ
แล้วพอเราได้ผลออกมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็มาจัดเหรียญจัดริบบิ้นให้เขาแต่ที่พิเศษก็คือว่าตอนนี้เราก็มาร่วมกับอีกหน่วยงานหนึ่งชื่อ
อา
Steps นะคะมาให้ผู้พิการทางสติปัญญาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นคนจัดเหรียญจัดริบบิ้น
ครับ อา
ให้กับหลายต่อหลายโรงเรียนที่ส่งมาเพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีคนพิเศษเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่แยกเหรียญเป็นคนจัดเหรียญซึ่งเขาก็มีความสุขในเรื่องแบบนี้แล้วก็พอเราส่งไปที่โรงเรียนเราก็หวังว่าที่โรงเรียนเขาคงจัดพิธีการที่จะมอบก็คือเราไม่ต้องการให้นักกีฬาของเรานี่เสียโอกาสที่จะได้รับความยกย่องในความสามารถของเขานะคะอันนี้ก็เป็นกีฬาที่เราเรียกว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
virtual game ซึ่งเราก็หวังว่าถ้าเกิดเป็นไปด้วยดีแล้วปีหน้าเรายังทำไม่ได้เราคงต้องทำต่อ
ตามรอง
แต่ดร.แอ้ทราบไหมคะคนที่ได้รับประโยชน์ที่สุดเลยเนี่ยก็คือผู้พิการทางสติปัญญารุนแรงเพราะแต่เดิมเนี่ย ทักษะกลไกเนี่ยจะยากมากเลยสำหรับที่เขาจะเดินทางมานะคะเพราะว่าเขาก็บางคนก็เป็นวีลแชร์ด้วยสมองด้วยนะคะ
อาครับ อืมๆ
แต่การที่เราจัดเสมือนจริงแบบนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ
อยู่ตรงไหนเขาก็ทำได้เขาก็ทำได้
อยู่ตรงนั้นใช่ทำอยู่ตรงนั้นได้เป็นการทำทักษะกลไกที่อยู่ตรงนั้นได้แล้วก็ส่งคลิปเข้ามาปรากฏว่านักกีฬาที่แข่งขันในกีฬาเสมือนจริงนี่เกือบ800คนนะคะ 40% เนี่ยเป็นนักกีฬาทักษะกลไกแล้วเราก็คิดว่าเราสามารถพลิก
อื ม
วิกฤตนี้เป็นโอกาสว่าโอเคล่ะต่อไปเราอาจจะกลับมาแข่งขันกีฬาแบบเดิมได้แต่สำหรับนักกีฬาที่เขาไม่สามารถเดินทางหรือยากมีอุปสรรคมากเนี่ยเราก็ให้เขาจัดตรงนั้นแล้วเราก็ให้เขาส่งผลมาแล้วเราก็
อืม ครับ อา
recognize เขากลับไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ
อาครับ ตอนนี้อยากจะเรียนถามคุณหน่อยครับว่าเครือข่ายโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศเนี่ยที่เป็นเครือข่ายของ Special Olympics Thailand เนี่ยในการที่ จะร่วมในการฝึกนักกีฬาคนพิเศษต่างๆเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนอะไรครับ
เป็นโรงเรียนกลุ่มของ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะคะก็คือโรงเรียนปัญญานุกูลนะคะ 19 โรงเรียนนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนประจำนะคะแต่ว่า
พวก ครับ
เปิดให้กับรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาแล้วก็มีศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง18 ปีและเด็กที่ไม่สามารถเข้าโรงเรียนปัญญานุกูลหรือโรงเรียนเรียนร่วมได้
ครับ
ทางศูนย์การศึกษาพิเศษนี้ก็จะรับเพราะฉะนั้นเครือข่ายที่สำคัญของเราก็คือเครือข่ายกลุ่มนี้
ก็จะมี ครับ
แล้วก็มีโรงเรียนเรียนร่วมนะคะซึ่งแต่ละโรงเรียนอาจจะมีนักกีฬาพิเศษอยู่15 คน 10 คนนะคะบางคนก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในกิจกรรมนี้ได้นะคะ
เออครับ ครับ ครับตอนนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่ได้พูดถึงกีฬาที่ว่าเสมือนจริงแล้วเนี่ยถามว่าวันเนี้ยนักกีฬาหรือผู้ปกครองหรือครอบครัวเนี่ยจะเข้าถึงในระบบแบบออนไลน์อย่างนี้ได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ บางคนก็เข้าได้นะคะ ซึ่งสำหรับคนที่เข้าได้นี่เราก็มีการเตรียมในเรื่องอื่นๆ นอกจากกีฬาด้วยแม้กระทั่งการออกกำลังกายนะคะ
ครับ
ซึ่งดรนฤทธิ์เองช่วงนี้ก็
ครับ
ช่วยจัดทำในเรื่องหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็มีการ ออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรืออะไรต่างๆ
ครับ
นานา ซึ่งเขาก็สามารถที่จะใช้กับครอบครัวเขาได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีสื่อพวกนี้นะคะ หรือไม่มีความสามารถเรื่องนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีเราเรียกว่า low tech นะคะ ก็คือใช้วิธีของออฟไลน์ ในการที่เรามีการผลิตสื่อการสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ใหญ่ ๆนะคะ
อืมครับ
แล้วก็มี ส่งไปหรือเป็นคู่มือต่างๆนะคะ ให้เขาสามารถที่จะไปติดที่หน้าตู้เย็น
อ๋อ
หน้าประตูนะคะแล้วก็สามารถ
กลับมาเป็นเหมือนแมนนวล
ใช่ แล้วก็สามารถออกกำลังกายแล้วก็เห็นแบบสามารถออกกำลังกายได้อย่างถูกต้อง
ในอดีต ครับครับ
เพราะว่าการออกกำลังกายที่ผิดๆเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์สำหรับ
ไม่มีประโยชน์อย่างที่คุณหนุ่ยว่าก้าวแรกต้องถูก
ใช่ค่ะใช่ เข้าแล้วต้องถูกแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะวารสารศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นะครับ ครับ
ให้เราได้มีการออกอากาศทางวิทยุ AM นะคะซึ่งเป็น1ใน3สถานีของวิทยุ
ครับ
AM ทั่วประเทศไทยเนี่ย เกี่ยวกับรายการวิทยุนะคะที่กล่าวถึง
ครับ
Special Olympics กับผู้พิการทางสติปัญญานี่ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างความเข้าใจเกิดขึ้น
ครับ ครับ นี่ท้ายสุดนะคุณหนุ่ยอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะก็ในวิกฤตแบบนี้นะคะซึ่งทุกคนก็
ครับ
ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนสมัยก่อนนะคะแต่ว่าสำหรับผู้พิการทางสติปัญญานี่ก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า
ครับ
คำว่าทำไม่ได้ไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นี่มันเป็นเรื่องที่เขามีอยู่ทั้งชีวิตแล้วนะคะมันเป็นเรื่องเรียกว่า ปกติใหม่หรือปกติเดิมของเขาอยู่แล้วนะคะดังนั้นในการที่เราจะทำอะไรนะคะก็อยากที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าใจถึงหัวอกของคนอื่นด้วยนะคะทุกวันนี้เนี่ยเขาคงจะทำอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ได้เป็นปากเป็นเสียงให้เขาหรือเขาเรียกร้องอะไรบางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเพราะเขาเป็นคนกลุ่มเงียบนะคะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยแม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเราเองก็สามารถที่จะเลือกที่เราจะช่วยเขาได้หรือช่วยคนที่เปราะบางที่สุดได้อย่างไรอันนั้นเป็นทางเลือกของเราเองค่ะ
ครับ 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 ครับตอนนี้ว่าจะหลายท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะสนับสนุนเรื่องของงบประมาณหรือเรื่องของเงินเนี่ยจะติดต่อ Special Olympics Thailand ได้ยังไงครับ
ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อที่สมาคมได้นะคะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของสมาคมก็คือ 02 136 7650 นะคะค่ะ
136นะครับก็ขึ้นอยู่ด้านล่างของท่านผู้ชมแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมก็สามารถนำใบเสร็จเนี่ยไปหักค่าใช้จ่ายได้2เท่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาติต้องขอขอบคุณคุณรัชนีวรรณ บูลกุลมากครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อคิดนะครับเกี่ยวกับ Special Olympics Thailand นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระเป็นประจำอย่างนี้ได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN นะครับวันนี้กับผมชยันเจริญโชคทวีและคุณรัชนีวรรณ บุญกุลก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ